สวัสดีทุกคน ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหลักการ ห้า อาร์ หลักการลดปริมาณขยะที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกกัน สวัสดีฉันชื่อแท็ดดูเหมือนตอนนี้ใกล้จะถึงเวลานัดแล้ว อีกสักพักหนึ่งเพื่อนของฉันก็กำลังจะมาแล้วล่ะ อ้าวนั่นไงสวัสดีเต้
ฉันได้ยินว่าเมื่อกี้เธอกำลังพูดถึงเรื่องหลักการ ห้า อาร์ อยู่ใช่ไหม นั่นเป็นแนวคิดที่เยี่ยมมากเลย
ใช่แล้วล่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วฉันว่าเราเริ่มกันเลยดีไหม กับการทำความรู้จักหลักการ ห้า อาร์ กัน มั่นใจได้เลยว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอน โดย R ตัวแรกนั้นคือ Reduce หรือก็คือลดการใช้นั่นเอง โดยการลดการบริโภคทรัพยากรที่ไม่จำเป็นลง อย่างเช่นปิดคอมทุกครั้งหลังใช้งาน และปิดไฟเมื่อหมดเวลาเลิกงาน
อาร์ ตัวที่สองคือ Refuse การปฏิเสธ หรือไม่ใช้ของที่คิดว่าเป็นการทำลายทรัพยากร อย่างการปฏิเสธรับถุงพลาสติกที่ไม่จำเป็น
อาร์ ตัวที่สามคือ Reuse การใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุด โดยการนำสิ่งของเครื่องใช้มาใช้ซ้ำใหม่ อย่างการเติมน้ำโดยใช้กระบอกน้ำที่สามารถใช้งานได้หลายรอบนั่นเอง
อาร์ ตัวที่สี่คือ Recycle การนำทรัพยากรที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ ด้วยกระบวนการ Recycle เช่นนำเอาเศษกระดาษมาทำกระดาษเล่มใหม่ การนำพลาสติกใช้แล้วมาทำขวดอีกหนึ่งรอบ
อาร์ ตัวสุดท้ายกับ Repair การซ่อมแซมสิ่งต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานมากขึ้น แทนที่จะนำไปทิ้งในทันที อย่างการนำเสื้อที่ขาดมาซ่อมแซมให้สามารถใช้งานได้เหมือนใหม่นั่นเอง
เยี่ยมเลยแท้ จริงๆแล้วหลักการ ห้า อาร์ นี้ ถือเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน โดยไม่ยุ่งยากเลย
ใช่แล้วล่ะเต้ นอกจากนี้ตัวหลักการ ห้า อาร์ นี้เอง ยังส่งผลดีต่อสังคมและตัวเราในระยะยาวอีกด้วยนะ
อันดับแรกเลยคือลดการสร้างมลภาวะขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยทยอยฟื้นฟูโลกสีเขียวให้กับเราอีกด้วย
และยังสามารถลดการสร้างมลภาวะทางอากาศ ช่วยฟื้นคืนสภาวะอากาศที่เป็นกลางให้กับธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นอกจากนี้หลักการ ห้า อาร์ ยังช่วยเราประหยัดพลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวอีกด้วยนะ ถือได้ว่าประโยชน์ที่เราได้รับจากการทำตามหลักการ ห้า อาร์ นี้ เป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวเราและสังคมรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะทั้งทำง่ายและก็มีประโยชน์อีกด้วย ทำให้ฉันอยากนำไปใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วสิ ถ้าชอบข้อมูลมีประโยชน์ประโยชน์แบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะทุกคน